うん。 เรื่องเถอะครับมาที่แง่พเศษรสตรีรัชดาที่นะทางหน้านี่ไอยู่แบบนะสายพิณเอาจับวันนี้ก็บอกวันนี้ครับวันนี้ครับมาเข้ามาไหนครับก็เลยเร็วๆเลยมันไม่ได้ยินไม่ได้ยินอ่ะฝากอะไรถึงแฟนพิเศษก็ได้ครับผมปุ๋ยไนโตรกัลนะครับฝากแฟนพิเศษเด็กก็ได้นะครับที่มีสับไิ้ข้าวนี้ยังไม่ได้มาวันนี้พรุ่งนี้อย่าพลาดนะครับเด็ดแน่นอนเชื่อผมวันนี้มีใครนะวันนี้วงอิริชาตเปิดครับแล้วก็แหล่านักคนตรีแหวนนี่แหละ ครับผมก็บริการจากไทยรัฐพิษครับวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับรพิดเอานี้ก็ขอญาตแข่งครับได้นะครับโอเคครับ <นะ S 2> ผมนะ